Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่างใหม่ Mobile Life ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกช่องของเจ้าตัว Hytera นะครับ 245X ตัวนี้นะครับผมตัวนี้มันจะมีเป็นโซนให้นะครับ ผมดูตารางตามนี้เลยนะครับ จะมีทั้งหมด 10 โซนนะครับผมโซนหนึ่ง16 ช่องนะครับผม โซนที่ 1 ช่อง 1 ถึงช่อง 16 นะครับ แล้วก็โซนที่ 2 ก็จะเรียงมาเลยนะครับ ส่วนวิธีเลือกใช้งานช่องนะครับ สังเกตดูนะครับผม หน้าเครื่องนะครับผม ตอนนี้มันจะโชว์เป็นความถี่ สักประมาณ 3 วิมันก็เปลี่ยนมาเป็น CH นะครับ เราก็จะรู้ว่าอยู่ช่องไหนนะครับ อันนี้ 245 200 นะครับ ก็คือ CH 17 นะครับ เห็นไหมครับ มันจะโชว์ทั้งความถี่แล้วก็โชว์ทั้ง CH นะครับผม ถ้าเราจะเลือกช่อง 50 นะครับ ใช้งานช่อง 50 ช่อง 50 ก็จะอยู่ที่โซนที่ 4 นะครับผมเราก็เลือกเลย กดเลือกโซนนะครับ กดเมนูขึ้นไปนะครับเลือกคำว่าโซนนะครับผม แล้วก็กดเมนูเข้าไป เลื่อนมาที่ 4 โซนที่ 4 นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็กดเมนูเข้าไป 1 ครั้ง ตอนนี้มันจะอยู่ช่องที่ 49 นะครับ เราก็หมุนไดเอลด้านบนนี้ได้เลยนะครับ หมุนไป 1 ครั้งนะครับ ตามเข็มนะครับ เลื่อนไป 1 ครั้งมันก็จะมาเป็น CH 50 นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น 51 52 นะครับ เห็นไหมครับ 51 นะครับผม เลื่อนอีกครั้งก็จะเป็น 52 นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมาดู CH ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ดูความถี่ก็ได้นะครับผม อันนี้มีทั้งหมด 10 โซนนะครับตัวนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ